ทำอะไรคะคุณ
กระดกครับ กระดกครับพี่ปอ
โอ้โหโอ้โหจะโชว์โชว์พลังแขน
นี่ไง นี่ไง
อือหืออือหือไม่ธรรมดาพลังแขน
ครับ
หนุ่มหล่อสไตล์โอป้าที่เข้ามาคว้าหัวใจสาวๆในขณะนี้ต้องยกให้หนุ่มไฮด์ศรุญสธรที่บอกเลยว่าฝีไม้ลายมือการแสดงไม่เป็นสองรองใครแถมความน่ารักสดใสยังสะกดใจสาวๆได้เพียบซึ่งวันนี้หนุ่มไฮด์ขอเปิดมุมอิ่มสุขที่สร้างแรงบันดาลใจจากมุมนี้เลย
นี่เลยครับพี่ปอตามสัญญาครับ
อุ้ย อะไรครับ อะไรครับอุ้ยชาค่ะ
อันนี้เอามาให้ชมก่อน
อ๋อเอามาชมเป็นตุ๊กตาค่ะ
ไม่ควรจะตั้งสิ่งนั้นประจันต่อหน้าซึ่งกันและกัน เช่น โอ้โหเขาตั้งสิงมาเราตั้งเสือกลับอย่างเงี้ยนะครับ มันจะทำให้เกิดพลังที่มันขัดแย้งกันอย่างรุนแรง
เมนูที่มีชื่อว่า
ไก่กรอบขิงฝอยทอด
workpoint ช่อง ยี่สิบสาม ร่วมกับบริษัท สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด บริษัทตราแม่ครัวจำกัด เสนอ บ้านอิ่มสุข
สวัสดีค่ะ ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่บ้านอิ่มสุขค่ะ อาณาจักรเล็กๆที่จะมาเติมเต็มความสุขในบ้านของคุณด้วยไอเดียสร้างสุขสร้างพลังชีวิต ทั้งเรื่องของศาสตร์ฮวงจุ้ย ตกแต่งบ้านอย่างไรให้รวยๆเฮงๆ รวมทั้งเมนูกินหรูหลักร้อย ใช้เงินแค่หลักร้อยเท่านั้นก็สามารถเนรมิตจานหรูไว้ในบ้านของคุณได้ ทั้งหมดนี้จะถูกถ่ายทอดผ่านเรื่องราวของแขกรับเชิญพิเศษ ซึ่งในวันนี้เป็นหนุ่มรูปหล่อหน้าใสสไตล์โอปป้าตัวจริงเสียงจริง แล้วก็มีมุมอิ่มสุขที่ไม่เหมือนใครด้วย ไปดูกันเลยค่ะ
ช่วงเปิดมุมอิ่มสุข
สวัสดีครับ ผมไฮด์ ศรุญสธรธนวัชรวัฒน์ครับผม และนี่ก็คือบ้านของผมเองนะฮะ วันนี้ครับผมจะพาทุกคนครับมาดูมุมอิ่มสุขของผมนะฮะ ก็จะเป็นบริเวณนี้เลยครับ นี่เลย มุมรับแขกครับหรือว่า living room นะฮะ เป็นมุมที่ผมนั่งบ่อยที่สุด ทั้งนอนแล้วก็ทั้งนั่งนะครับ แล้วก็บางทีเนี่ยก็จะหยิบเจ้ากีตาร์ของผมเนี่ยลูกรักของผมมาเล่นมาซ้อมมาร้องเพลงนะครับ นี่เลย แอน ก็จะเป็นมุมที่แบบผมรู้สึกว่าคุ้นเคยที่สุดในบ้านนะ เดี๋ยวให้ฟังนิดนึง ฟังนิดเดียวพอนะ อ่าประมาณนี้นะฮะทุกคนและเดี๋ยวผมก็จะพาไปอีกมุมหนึ่งแล้วกันเพราะว่ามุมเดียวไม่พอไปกันเลยครับ นี่เลยครับอีกมุมหนึ่งของผมนะครับมุมอิ่มสุขนะฮะทุกคนก็จะเป็นมุมจิบชานะฮะซึ่งก็เป็นชาจีนด้วยซึ่งเป็นมุมที่ผมโปรดปรานมากๆก็รู้สึกแบบมันเหมือนได้เติมพลังเติม energy ให้กับตัวเองนะฮะ ผมเนี่ยฮะจะบุกไปรายการบ้านอิ่มสุขและเดี๋ยวผมจะยกชุดชาชุดนี้ไปให้พี่ปอได้ลองทานดูนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับเพื่อนๆว่าจะเป็นยังไงครับบ๊ายบาย
โอ้โฮ หล่อหน้าใสสาวๆกรี๊ดสนั่นเลยนะคะ ที่สำคัญไม่ธรรมดามาพร้อมกับชาต้าหงเผาอีกต่างหากค่ะ บ้านอิ่มสุขขอต้อนรับน้องไฮด์ศรุญสธรธนวัชรวัฒน์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ปอครับ
โอ้โฮ
นี่เลยครับพี่ปอตามสัญญาครับ
อุ๊ย อะไรครับ อะไรครับ อุ๊ย ชา ดื่มชากันก่อนจะเริ่มคุยนะคะเอาเลยค่ะค่ะ
ครับผม อันนี้เอามาให้ชมก่อน
อ๋อ เอามาชมเป็นตุ๊กตาค่ะ อ๋อ ไม่ได้มีน้ำชามาจริงนะคะ
เดี๋ยวชงให้เลยครับผม
โอเคไม่ว่ากันค่ะแต่อย่างไรก็ตามแม้ไม่ได้มีน้ำชาในนี้
โอเคครับ ครับ
ขอบอกเลยนะคะว่าชุดน้ำชาของน้องไฮด์เก๋เท่มากๆ
ครับ
ได้มาแต่ใดคะ <laughs> ได้มาแต่ใด
ทางไทย
แพ้ความหล่อพูดผิด ชุดน้ำชานี้ <laughs> ท่านได้แต่ใดมา
เรียกว่าไปช้อปปิ้งมาครับก็คืออันนี้ของเป็นของไทยครับไปเยาวราช
อันนี้ ค่ะ อา อ๋อ นี่บ้านเราเองนะคะการจิบชาเนี่ยเป็นมุมอิ่มสุขสุดๆเลยของน้องไฮด์ยังไงคะ
บ้านเราเอง ใช่ครับก็จะเป็นแบบรู้สึกว่าเวลาเราดื่มชาครับคนจีนเชื่อว่าเวลาดื่มชาแล้วทำให้เราแบบใจเราสงบขึ้นใจเย็นขึ้นืผมแบบโดนแซวเพราะว่าเวลาไปกองถ่ายครับผมพกชุดชาอย่างเงี้ยครับ
อ ม ค่ะ ครับ ครับ
ไปทานที่กองแล้วจะโดนแบบพี่ๆทีมงานนักแสดงบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้ไปขั้นนี้แล้วเหรอเพราะว่าเห็นแบบเรายังเด็กอยู่แต่ไม่ดื่มชาแล้วอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ ค่ะ พกไปยังไงคะที่กอง
เดี๋ยวผมเสกมาให้ดูครับพี่ปอ
อ้าว เสกเลยเหรอคะ
นี่
อะไรคะ โอ้โหมี
แบบนี้เลยฮะ
ท่านผู้ชมคะ <laughs> ใช้งานจริง
อาจจะเลอะนิดนึงครับผม
เยิน เยินแล้ว <laughs> โอ้โห นี่ใช้นานหรือยังคะเนี่ยค่ะ
ครับ โอ้หลายปีแล้วครับ
หลายปีนะคะอ่ะ
ใช่ครับ
นี่ค่ะ เขาจะใส่แบบนี้ใช่ไหม
ครับ
เอาเปิด เปิดให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ
อ๋อ นี่คือพกไปกองถ่าย
พกไปกองถ่ายครับ
แบ่งเพื่อนๆในกองจิบชาด้วยไหมคะ
ใช่
อ่าโอ้แบบนี้เลยกันกระแทกเรียบร้อย
ครับ ครับผมแบบนี้ ใช่ครับเป็นทรงน้ำเต้าด้วย
อือหือ เรียกว่าจัดเต็มจัดพร้อมจริงๆสำหรับการดื่มชา
ครับ
ซึ่งถือว่าเป็นมุมอิ่มสุขหนึ่งของน้องไฮด์
ใช่ครับ
แต่ว่าอีกมุมหนึ่งซึ่งตรงข้ามกับการดื่มชาเลย คือบิ๊กไบค์นี่แหละ คืออะไรคะ
เป็นคนชอบเอ่อขี่รถตั้งแต่เด็กครับเพราะว่าเหมือนสมัยก่อนตอนแบบประถมอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อืม
ป๊าป๊าผมก็จะแบบพาแบบไปดูที่สนามแข่งแล้วก็พาแบบจนกระทั่งแบบเข้าสู่เป็นนักแข่งเต็มตัว
อืม อุ๊ย จริงหรือเปล่าเนี่ยคะ
ใช่ใช่ใช่
ไม่น่าเชื่อ แล้วทำไมไม่ไปแข่งแบบเป็นทีมชาติเลยคะ
โอ้จริงๆอยากจะไปครับแล้วก็มีโอกาสจะได้ไปแล้วแต่ว่าเหมือนแบบหม่าม้าเป็นห่วงขอเอาไว้ก็เลยแบบว่าอ่ะพอเราขึ้นมัธยมเราก็แบบพอได้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อืม นี่ขนาดมาม่าห้ามนะคะแต่ไปล่ารางวัลมาจนไม่มีที่จะตั้งรางวัลแล้วค่ะเอาเยอะขนาดไหนไปดูกันเลย
หม่าม้า ใช่ครับ
โอ้โฮ ยังไม่หมดค่ะท่านผู้ชมคะ เพราะว่าน้องไฮด์ยังมีฝีมือเรื่องของการทำอาหารด้วย โดยเฉพาะเส้นบะหมี่นี่แหละ
อ๋อ
คืออะไรคะ
ต้องบอกก่อนว่าที่บ้านครับทำเส้นบะหมี่ผลิตเส้นบะหมี่กับแผ่นเกี๊ยวครับผม
ครับผม
แล้วก็เราเอามาต่อยอดครับพี่ปอ
เป็นยังไงคะ
ก็คือเป็นร้านอาหารของตัวเองทำเส้นบะห้มี่ตั้งแต่รุ่นอากงแล้วก็มารุ่นพ่อแล้วก็มาเจนผมรุ่นที่สามแล้ว
โอ โอ้โฮ ค่ะ อุ๊ย เดี๋ยววันหลังถ้ามีโอกาสขอชิมด้วยคนนะคะ
ยินดีเลยครับพี่ปอ
เมื่อสักครู่พูดถึงรุ่นอากง รุ่นบรรพบุรุษเลย
ครับ
แน่นอนคนจีนก็จะเชื่อเรื่องฮวงจุ้ยเนาะ
ครับใช่ใช่ใช่
อาแล้วที่บ้านของน้องไฮด์มีตรงไหนที่รู้สึกว่านี่แหละฮวงจุ้ยที่เป็นมงคลกับเราเรียกทรัพย์หรืออยู่เย็นเป็นสุขแบบนี้เป็นต้น
โอ้บอกว่าที่บ้านผมคือค่อนข้างเชื่อหนักเลยนะฮะเพราะว่าครอบครัวคนจีนครับ
ครับ อืม
แล้วก็มีช่วงหนึ่งที่ผมแบบว่าแอบไปเรียนด้วยครับพี่ปอไปเรียนฮวงจุ้ยไปศึกษาเพราะว่ารู้สึกว่าเอ๊ะอยากทำยังไงแบบเราอยู่บ้านแล้วรู้สึกแบบมีความสุข
โอ้ ค่ะ อา
แล้วก็แบบร่ำรวยนะฮะคนจีนพอรู้คร่าวๆครับแบบพื้นฐานว่าฮวงจุ้ยจะเป็นแบบไหนอะไรยัง
ครับ โอ้โฮ ไปเรียนมาขนาดนี้ แล้ววันนี้จะมีอะไรมาถามอาจารย์ล่ะคะ
โอ้ผมเตรียมมาคำถามหนึ่งแบบว่าประเด็นสำคัญเลยครับพี่ปอก็คือหมู่บ้านจัดสรรใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
บ้านเราจะหันหน้าเข้าหากัน
ค่ะ
แต่ว่าเวลาบ้านฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาตั้งเขาเรียกว่าสิงห์หรือมังกรหรือว่าสิ่งใดๆที่เขาตั้งเอาไว้อะเกี่ยวกับฮวงจุ้ยใช่ไหมครับหันหน้าเข้ามาบ้านเราอ่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
มันจะมีผลอะไรไหมครับ
โอ้จริงด้วย
อ่าผมอยากจะถามอาจารย์มากๆเลย
เพราะเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านก็คงจะสงสัย เพราะว่าแต่ละบ้านเวลาเขาตั้งอะไรก็ตาม
ใช่
เขาจะมีความเชื่อว่าเอาไว้ป้องกันสิ่งไม่ดี
ครับ
หรือว่าขับไล่สิ่งไม่ดีออกไป คือส่งสิ่งไม่ดีออกมาปุ๊บ
ใช่
แล้วดันมาอยู่หน้าบ้านเรา จะพุ่งมาหาเราหรือเปล่าแบบนั้นเลย
ใช่ ใช่ ใช่ครับหรือว่าต้องมีอ่ะถ้าเกิดไม่มีก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดมีเราควรที่จะแบบตั้งอะไร
น่า ค่ะ เราจะต้องตั้งสู้ไหมเหรอ
ใช่อยากรู้มากเลยครับ
อาจจะต้องตั้งสู้หรือเปล่า เรื่องนี้ไม่ธรรมดานะคะท่านผู้ชมคะ
ครับ
อยากรู้เหมือนกันอ่ะ
ครับ
อดใจรอเดี๋ยวช่วงหน้าช่วงคุยลั่นบ้านกับศาสตร์สร้างสุข อาจารย์พรหมยานรออยู่นะคะ แต่ที่แน่ๆก่อนจะพักเบรกโฆษณาค่ะ มีเรื่องราวน่ารู้มาฝากกันเกี่ยวกับสุขภาพนี่แหละ
ครับ ยังไงครับพี่ปอ
เวลาแบบเราเป็นวัยรุ่นใช่ไหม นี่สไลด์สไลด์สไลด์ แต่อย่าว่าแต่วัยรุ่นเลยเนาะ
โอ้ย
ตอนนี้ทุกเพศทุกวัยติดมือถือ
จริงครับ
ก้มนานๆ เสี่ยงเป็นโรคกระดูกคอเสื่อมค่ะ
โห
ฟังดูน่ากลัวเนาะ
น่ากลัวครับ
อ่าสาเหตุและวิธีการรักษาทำอย่างไรง่ายมากๆ เดี๋ยวเรามีคุณหมอเก่งๆเลยนะคะ มาบอกเราในช่วง
โอ้
Healthy Guide by เวชธานี จากนั้นพักสักครู่แล้วห้ามลุกไปไหนคะ กลับมาพบกับหนุ่มไฮณบ้านอิ่มสุขค่ะ
ช่วง Healthy Guide by เวทานี สนับสนุนโดยโรงพยาบาลเวชธานี
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับพฤติกรรมเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรคหมอนรองกระดูกคอเสื่อม พบว่าผู้ป่วยที่เป็นโรคหมอนรองกระดูกคอเสื่อม มีอายุน้อยลงเรื่อยๆ ด้วยพฤติกรรมที่การใช้ชีวิตในปัจจุบัน ซึ่งอาการก็จะมาด้วยปวดตึงต้นคอ ปวดร้าวลงมาสะบัก ซึ่งการรักษาโรคหมอนรองกระดูกคอเสื่อม เราจะเริ่มการรักษาด้วยการใช้ยาร่วมกับการทำกายภาพบำบัด แต่ถ้าอาการไม่ดีขึ้น หรือมีอาการทางการกดทับเส้นประสาทมากขึ้น เช่น มีอาการปวดร้าวลงแขน ชามือ หรือแม้กระทั่งอ่อนแรงของมือ คุณหมอที่ทำการรักษาอาจจะพิจารณารักษาด้วยการผ่าตัด ปัจจุบันเราใช้เทคนิคการผ่าตัดผ่านกล้องไมโครสโคปแบบแผลเล็กครับ โดยแผลผ่าตัดจะมีเพียง สามเซนติเมตร ลดการบาดเจ็บต่อกล้ามเนื้ อทำให้ผู้ป่วยสามารถฟื้นตัวได้เร็วหลังผ่าตัด ผู้ป่วยนอนโรงพยาบาลเพียง หนึ่งถึงสอง คืน ก็สามารถกลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างปกติ ดังนั้นหากคุณผู้ชมลดพฤติกรรมเสี่ยงเช่น ก้มเล่นโทรศัพท์มือถือนานๆ ก้มเงยคอแรงๆ ก็จะช่วยลดปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรคหมอนรองกระดูกคอเสื่อมได้แล้วนะครับ
เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่ ช่วงหน้าพลาดไม่ได้เลยกับเรื่องราวของศาสตร์ฮวงจุ้ย พร้อมกับการเล่นเกมสะท้อนตัวตนจะเป็นอย่างไร ติดตามได้ในบ้านอิ่มสุขค่ะ
อื้อหือต้องสร้างห้องเดียว
แบ่งไม่ได้ใช่ไหมพี่ปอ
ไม่ได้ค่ะ แบ่งคนละครึ่งก็ไม่ได้ค่ะ
บ้านอิ่มสุข ช่วงคุยลั่นบ้านกับศาสตร์สร้างสุข สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
กลับเข้าสู่บ้านอิ่มสุขค่ะในช่วงคุยลั่นบ้านกับศาสตร์สร้างสุข พร้อมกับคำถามโดนใจจากหนุ่มไฮนะคะน่าสนใจจริงๆ
ครับ
พี่ปอก็อยากรู้ นั่นก็คือเรื่องราวของการวางของไว้หน้าบ้านที่เป็นความเชื่อเรื่องฮวงจุ้ย
ใช่ครับ
บ้านฝั่งตรงข้ามกับเรา มันต้องตั้งสู้กันไหมมีผลต่อกันไหมอ่าไปพบกับอาจารย์พรหมยานรัตนยานพิโมกเลยค่ะ
อ่า ครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณปอครับกับคุณไฮศรุญสธรนะครับกับผู้ชมรายการบ้านอิ่มสุขทุกคนครับ
อาจารย์คะขอความรู้ให้กับพวกเราหน่อยค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของการตั้งสิ่งของหน้าบ้าน ว่าจะมีผลกับเพื่อนบ้านตรงกันข้ามหรือเปล่าอ่าบอกหน่อยนะคะ
ครับ
อ่านี่เป็นคำถามที่ต้องเรียกว่าสำหรับคนที่กังวลใจเรื่องเกี่ยวกับชัยภูมิมงคลหรือฮวงจุ้ยเขาอยู่ฝั่งตรงข้ามบ้านเราแล้วตั้งสิ่งเหล่านี้มาประจันที่หน้าบ้านเราจะทำยังไงถ้าคุณไม่สบายใจอันดับแรกเลยนะครับในหลักของชัยภูมิมงคลก็จะแนะนำว่าให้หากระจกนะครับหากระจกหรือยันที่เป็นกระจกนะหรือยันที่เป็นยันของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไม่ว่าจะเป็นยันก่อเพชรนะครับยันท้าวเวสสุวรรณอะไรเงี้ยติดประตูหน้าบ้านหรือติดบริเวณหน้าบ้านก็จะสะท้อนสิ่งที่เขาตั้งหลักของชัยภูมิหรือว่าเรื่องของฮวงจุ้ยเนี่ยสะท้อนกลับไปได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นอันดับแรกท่านแนะนำง่ายๆเลยนะครับถ้าบริเวณหน้าบ้านสามารถปลูกนะฮะต้นไม้นะครับหรือเป็นไม้รั้วกั้นพื้นที่ไม่ให้เห็นสิ่งที่เขาตั้งเผชิญหน้ากับเราอยู่อันนี้ก็ช่วยได้ระดับหนึ่งเพราะแรงสะท้อนของต้นไม้ไปบดบังทัศนียภาพทำให้เรามองไม่เห็นสิ่งนั้นเนี่ยมันก็จะลดทอนพลังลงนั้นลงไปได้นะครับแนะนำอีกอย่างนะครับไม่ควรจะตั้งสิ่งนั้นประจันต่อหน้าซึ่งกันและกันเช่นโอ้โหเขาตั้งสิงมาเราตั้งเสือกลับอย่างเงี้ยนะครับมันจะทำให้เกิดพลังที่มันขัดแย้งกันอย่างรุนแรงฉะนั้นอย่ากังวลใจนะครับสามารถแก้ไขได้ง่ายๆแบบนี้ครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะโอ้โหวันนี้อาจารย์มาไขข้อข้องใจนะคะ
ขอบคุณครับ
หลายคนต้องชอบแน่เลยกับคำถามคำตอบนี้
ผมสบายใจแล้วแล้วก็เพื่อนๆทางบ้านน่าจะสบายใจกับผมเหมือนกัน
นะคะก็เอาไปปรับใช้ได้เอาละค่ะ
ครับ
จากเรื่องฮวงจุ้ยถึงเวลาเล่นเกมกันแล้วค่ะคุณ
เอาแล้วผมพร้อมแล้ว
นะหนุ่มบิ๊กไบค์จะมาเล่นเกมแล้วนะคะ
ครับ
กับเกมเลือกออกเลือกเข้า in out สร้างสุขค่ะ
เอาละสิหนุ่มไฮจ๋าได้เวลาที่จะต้องล้วงลับตัวตนที่แท้จริงซะแล้ว ด้วยการเล่นเกมเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้เพียงอย่างเดียว มาลุ้นกันว่าตัวตนของหนุ่มไฮจะเป็นอย่างไรไปเล่นพร้อมกันเลยค่ะ
เริ่มกันเลยนะคะกับเลือกออกค่ะ
ครับ
เลือกออกหมายถึงตัดใจเอาออกไปจากบ้านเลยนะคะ
อ่าครับ
อ่าน้องไฮจะเลือกอะไรระหว่างรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าซึ่งเป็นคันที่หวงมากๆเลย
โอ้โห
กับ figure ตัวโปรดค่ะ
ยากเลยพี่ปอ
โอ้โห ยากแต่ก็ต้องพิจารณาว่าเออมูลค่าอันไหนแพงกว่ากันอะไรไหมหรืออันไหนมีจิตผลต่อจิตใจเราอะไรอย่างนี้
ครับ อ่าจริงๆมันก็เวทยากอยู่เหมือนกันนะครับ
อ่าอ่า โอ้โห ตัดใจเลือก
figure แล้วกันครับ figure แล้วกันครับ
อือหือเชื่อเขาเลยทำไมคะมูลค่าเขาแพงกว่ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าหรืออะไรยังไง
ครับ ผมมองเป็นอย่างนี้ครับพี่ปอก็คือ figure ใช่ไหมครับอย่างน้อยเขาไม่ได้มีแค่ตัวเดียวบนโลก
ค่ะ ค่ะ
เราทิ้งไปหรือขายไป
อือฮึ
บางตัวมีกำไรเราเอากำไรตรงเนี้ยต้นทุนเราไปซื้อมาใหม่แล้วเราก็ได้กำไรไปต่อยอดอย่างอื่นแทน
ครับ อืมรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าก็มีหลายคันเหมือนกันค่ะคุณ
อ่ะ มันมีเขาเรียกคุณค่าทางจิตใจครับพี่ปอเพราะว่าคันนั้นเราได้ขี่มาอะไร
ครับ อ๋อพาเราไปท่องโลกกว้าง
ใช่ ใช่ครับ
figure ก็อยู่ที่บ้านไปเอามาเติมใหม่ได้แสดงว่าชอบในการขี่มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
ใช่ ใช่ ชอบมากครับ
แล้วที่สำคัญคุณเป็นคนรักโลกด้วยนะคะ
ใช่ครับ
หล่อเข้าไปอีกค่ะ
โอ้โหเท่เลย
เอาละค่ะเมื่อสักครู่เลือกออกตอนนี้เลือกเข้าได้เข้ามาแล้วนะคะ
อ่าได้ครับพี่ปอ
ถ้าจะให้น้องไฮนำสิ่งใดสิ่งหนึ่งเข้าไปไว้ที่บ้านหรือสร้างอะไรบางอย่างไว้ที่บ้านจะสร้างอะไรนะคะระหว่างสร้างห้องชงชาจิบชาขึ้นมาเป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็เก็บวัตถุดิบในการชงชาทุกกลิ่นทุกยี่ห้อว่ากันไปจากทั่วโลกแบบที่ชอบกับสร้างห้องเก็บของให้กับน้อง
อื ม ครับ
figure แล้วก็กันดั้มด้วยค่ะทั้งหลายทั้งแหล่ของคุณ
อืม โอ้
อื้อหือต้องสร้างห้องเดียว
แบ่งไม่ได้ใช่ไหมพี่ปอ
ไม่ได้ค่ะแบ่งคนละครึ่งก็ไม่ได้ค่ะต้องตัดใจค่ะ
โอเคผมขอเลือกเป็นห้องชงชาห้องชงชาแล้วกันครับพี่ปอ
โอ้โห เหตุผล
มันเติมเต็มเขาเรียกว่าเติมเต็มจิตวิญญาณเพราะว่าผมทำงานด้านการแสดงด้วย
ครับ
ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดเราอยู่ในในโหมดที่มีสมาธิหรือว่ามีสิ่งที่เราแบบว่า
ค่ะ
concentrate กับมันอ่ะมันทำให้แบบว่าต่อยอดได้ครับผม
อืม โอ้โหนี่ก็คือตัวตนที่แท้จริงของหนุ่มไฮของเรานะคะเพราะชีวิตเราต้องเลือกและเลือกสิ่งที่ดีที่สุดเสมอนะคะอ่ะปรบมือ
ครับ ได้
โอ้โห เขาเรียกว่านอกจากจะหล่อแล้วยังรักโลกอีกต่างหากนะคะที่สำคัญวันนี้จะมาโชว์ฝีมือกินหรูหลักร้อยให้เราด้วยพร้อมหรือยังคะจะไปลุยที่ห้องครัว
ครับ ยินดีครับ พร้อมแล้วครับ
อ่ากับเมนูที่มีชื่อว่าไก่กรอบขิงฝอยทอดค่ะเคยได้ยินไหมเมนูนี้พี่ก็ไม่เคยได้ยินเหมือนกัน
มันไม่เคยได้ยินเลยครับ อ้าว
<laughs> แต่เราจะมาเนรมิตในห้องครัววันนี้พร้อมไหมคะ
พร้อมครับพี่ปอ
ไหวนะไหวนะ
ไหวครับต้องไหวแล้วละครับ
อ่าเดี๋ยวให้แฟนคลับเชียร์หน้าจอนะคะเดี๋ยวกลับมากับช่วงกินหรูหลักร้อยหน้าบ้านอิ่มสุขฝีมือของน้องไฮค่ะ
ได้เลยครับ
ทำอะไรคะคุณ
กระดกครับกระดกครับพี่ปอ
โอ้โหโอ้โหจะโชว์โชว์พลังแขน
นี่ไง
ว้า
บ้านอิ่มสุข ช่วงกินหรูหลักร้อย สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว น้ำดื่มตราสถานีรักโลก มาแล้วจ้า ช่วงนี้พลาดไม่ได้เลย ที่จะได้เห็นหนุ่มไฮสุดหล่อของเราเข้าครัวโชว์ลีลาเด็ด มาดูสิว่าจากหนุ่มชงชา กลายมาเป็นพ่อครัวสุดหล่องานนี้เตรียมสนุกไปพร้อมกันเลยนะคะ
กลับเข้าสู่บ้านอิ่มสุขในช่วงกินหรูหลักร้อยกับหนุ่มไฮ โอ้โห คุณคะ
ครับ
หล่อมากค่ะหล่อมาก
พอได้ใช่ไหมครับพี่ปอ
อุ้ยยิ่งกว่าเกินพออีกนะคะแต่ที่สำคัญเนี่ย
เมื่อกี้เมื่อกี้ผมผมแกล้งลื่นนะ
นะคะ อ๋ออ๋อไม่ได้ลื่นจริงใช่ไหม <laughs> อ่ะแต่ที่สำคัญความหล่อช่วยอะไรไม่ได้แล้วตอนนี้
ครับ ฮะ
ต้องทำให้อร่อยอย่างเดียวเลยกับกินหรูหลักร้อย
ครับ
นะคะสู้ๆนะคะ
ได้เลยครับพี่ปอ
อ่ะกับเมนูที่มีชื่อว่า
ไก่กรอบขิงฝอยทอด
ไปดูส่วนผสมทั้งหมดกันเลยค่ะ
โอ้โห ชื่อเมนูอลังการงานสร้างมากเลย เดี๋ยวมาดูกันว่าไก่กรอบกับขิงฝอยทอดจะเข้ากันอย่างไร ตอนนี้ไปจดสูตรกันได้ที่ Facebook และ YouTube Channel สถานีรักโลกได้เลยค่ะ
เอาละค่ะตอนนี้เราพร้อมที่จะลุยแล้วนะคะอ่ะอะไรนี่คืออะไรคะ
ครับฟิกเกอร์ครับพี่ปอ
โอ้โหคือเตรียมพร้อม
พร้อมทำอาหารครับ
มนุษย์ฮีโร่เลย
ใช่ครับผม ใช้พลังครับ
โอ้โห <laughs> ที่สุดวันนี้ต้องอร่อยมากนะคะอ่ะถ้าพร้อมแล้วลุยก่อนเลยไก่กรอบขิงฝอยทอดเริ่มต้นจากการปรุงรสให้กับไก่ของเราก่อน
ครับ อ่า
ด้วยซอสปรุงรสฉลากเหลืองตราฉลากทองขวดนี้ค่ะเราจะใช้ประมาณสี่ช้อนโต๊ะค่ะ
ครับ
ตามด้วยพริกไทยอีกหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะใส่ไปเลย
ใส่เลยนะครับ
ครับผม
ใส่เลยไม่ถึงนะครับพี่ไกลครับ
ใส่ทำไมคะ
มันไกลครับ
ใส่ที่นี่ตอนนี้เดี๋ยวนี้เลย
โอเคครับ โอเค โอเค ได้ครับ
อุ้ยยอมเลยอ้าวจากนั้นก็คือคลุกเลยค่ะ
คลุกลง อ่า โอเคครับ
คลุกทุกอย่างให้เข้ากัน อ้าวล่ะพอคนทุกอย่างเข้ากันแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
จากนั้นนะคะเราก็จะใช้แป้งทอดกรอบตราฉลากทองซองนี้เลยค่ะ
โอเคเลยครับ
นี่ไก่เราจะได้กรอบนะคะ
ได้เลยฮะ
อ่าใช้หนึ่งซองนะคะ ก็นำไก่ที่เราหมักมาชุบแป้งแล้วก็ลงทอดเลย
เอาเลยไหมครับ
ลุย
ลุยเลยนะครับ อ่า
เอาล่ะคลุกแบบซุยซุยซุยไปเรื่อยๆเอาเลยค่ะ
ซุยๆนะครับ
เอาล่ะได้แล้วค่ะเราก็จะนำไก่ลงไปทอดเลย
อ่า ครับผม
อุ้ยดูสิที่ถูกต้องต้องไปจากข้างๆกระทะแบบนี้นะคะ
จริงเหรอฮะ
อ่าไม่ใช่แบบตรงกลางอย่างนี้บางคนก็กลัวน้ำมันกระเด็น
อ้าว
เริ่มเปลี่ยนสีเริ่มแบบเหลืองทองแล้วนะคะโอ้โห
ครับ เป็นไงครับได้ยังครับพี่ปอแบบนี้
เก่งมากเก่งมากสวยงามตักขึ้นเลยค่ะสุกแล้วสุกแล้วอันนี้นี่นี่เดี๋ยวพักให้สะเด็ดน้ำมันไว้เลยนะคะเตรียมไว้แล้วเอาเลยค่ะ
เอาขึ้นเลยนะครับ โอเคครับ ได้ครับ ครับผม
โอ้โหสีสวยมากค่ะ
ครับ
เอาล่ะยังไม่ปิดเตาเพราะอะไรรู้ไหมคะ
ทำไมครับ
ก็เดี๋ยวเราจะทอดขิงฝอยของเรานี่แหละค่ะอ่าโอเคตามด้วยขิงฝอยอันไหนลองโปรยขิงลงไปสิคะคุณ
อ่า โปรยขิง
ทอดจน ขิงเขาแบบเปลี่ยนสีและมีความกรอบเนาะ
เปลี่ยนสี
เอาละค่ะขิงได้แล้วแหละ
อันนี้ สีออกเหลืองทองนะฮะ
ดูสิคะดูดู อ่าไหนดูโอ้โห
อ่า
ได้แล้วปิดเตาแก๊สเลยตักขึ้นให้สะเด็ดน้ำมันเลยนะคะ
ครับ
สุดยอดเก่งมากทั้งไก่แล้วก็ขิงฝอยอ่าพร้อมแล้วก็วางไว้ก่อน
เรียบร้อย เย้ พักก่อนใช่ไหมครับโอเค
ยังไม่เสร็จเพราะว่าขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะทำซอสให้กับไก่กรอบของเราค่ะ
อ๋อนี่นี่คือยังไม่เสร็จ
ใช่ครับอ่าเริ่มต้นก็คือเราจะใช้น้ำเทลงไปในกระทะก่อนเลยยังไม่ต้องเปิดเตานะคะ
อ่า ครับ โอเค ครับผม
ที่สำคัญต้องใช้น้ำดื่มคุณภาพตราสถานีรักโลกขวดนี้ค่ะ
นี่ไงเคล็ดลับนี่ไง
อ่า ที่มีผู้ชายคนนี้นะคะสามร้อยหกสิบองศา จากนั้นนะคะเราก็จะทำซอสด้วยการเริ่มต้นจากซอสหอยนางรมตราแม่ครัวขวดนี้ค่ะ
โอ้
เราจะใช้ห้าช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวอีกสองช้อนโต๊ะนะคะ
สองช้อนโต๊ะโอเค
เอาล่ะถึงขั้นตอนนี้ก็คือเราก็จะคนไปเรื่อยๆนะน้ำตาลมะพร้าวก็จะละลายใช่ค่ะ
ให้เขาละลายเหรอครับ อืม อ่า
เอาละค่ะโอ้โหเข้มข้นได้ที่ปิดไฟเลยนะคะ
นี่เริ่มเหนียวแล้วครับพี่ปอ
ใช่แล้วจากนั้นเราก็จะเติมขิง
ขิง
อ่าเติมขิงบดละเอียดลงไปนะคะ แล้วก็นำไก่กรอบของเรามาคลุกเลยค่ะคุณมาเลยค่ะอันนี้ถือให้
โอเคครับ
ทำอะไรคะคุณ
กระดกครับกระดกครับพี่ปอ
โอ้โหโอ้โหจะโชว์โชว์พลังแขน
นี่ไงนี่ไง
อือหืออือหือไม่ธรรมดาพลังแขน
ครับ
และตอนนี้ได้เวลาจัดจานหรูกันแล้วค่ะ
เย่
แช่ดำจานพร้อมคุณพร้อม
นี่ พร้อมครับ
ลุยเลยค่ะจานหรูของน้องไฮ
โอเคครับ ผมงั้นผมเริ่มจากเอาขิงโรยก่อน
ขิงกรอบของเรานะคะที่ทอดไว้
ครับ
ต่อด้วยไก่เลยค่ะคุณ
โอเคครับ
ตักมาเลย
ผมเอาไก่มาวางแล้วกันนะครับ
ครับ สวยงาม
ครับอ่า
อ่ะปิดท้าย ผักชีหน่อยค่ะผักชีโรยหน้าแต่ไม่ต้องโรยตกแต่งเฉยๆ
ได้ครับ อาชีโรยหน้า โอเคครับ นี่เลยครับเสร็จแล้วครับพี่ปอครับ
โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ และนี่คือฝีมือของน้องไฮนะคะ กับเมนูกินหรูหลักร้อยในวันนี้ ไก่กรอบขิงฝอยทอด้
เย
โอ้โห เป็นยังไงล่ะคะหน้าตาของเมนูไก่กรอบขิงฝอยทอดจานนี้ น่ารับประทานมากๆ ไก่ทอดกรอบๆเคลือบด้วยซอสสูตรเข้มข้น เคียงคู่กับขิงกรอบสีเหลืองทอง บอกเลยจานนี้ใช้เงินแค่หลักร้อยเองนะคะ
อืมได้เวลาชิมแล้วค่ะลุยเลย
มาแล้วครับผม หอมมากพี่ปอ
ดูซิฝีมือตัวเองเป็นยังไงคะเอาเลยค่ะ
ได้เลยครับ ขออนุญาตนะครับผมให้พี่ปอก่อนเลย
อุ้ยขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
<laughs> ครับผม ครับ
น่ารักสุดๆเลยนะคะ
อ่า
อ่านี่คือทั้งชิ้นเลยใช่ไหมคะ
ทั้งครับได้เลยครับ
อื ม
อือหือ
เป็นไงคะ บรรยายหน่อยค่ะ บรรยาย อร่อยยังไงคะ
จะบอกว่าตัวซอสครับพี่ปอเข้มข้นมาก
อื ม ใช่แล้ว
แล้วกำลังดีด้วยไม่หวานไปไม่เค็มไป
ค่ะ ถูก เพราะบางทีหวานมากๆ พี่บอกก็ไม่ชอบเหมือนกัน
ใช่
ทำยากไหมคะ
ไม่ยากเลยครับไปทำกันืที่บ้านได้นะครับเพื่อนๆ
อ ม อื ม น้องไฮทำได้ ท่านผู้ชมก็ต้องทำได้เช่นเดียวกันนะคะไปดูสูตรย้อนหลังเลยค่ะ
ใช่ครับ
ที่ Facebook และ YouTube Channel สถานีรักโลกค่ะ
ไปเลย
วันนี้มาบ้านอิ่มสุขเป็นยังไงบ้างคะ
โหสนุกมากชอบมากครับได้เมาส์มอยได้แบบว่าได้ทำอาหารด้วย
อืม ค่ะ ค่ะ
รู้สึกว่าอยากมาอีก
นี่แล้วมาคราวหน้าต้องเอาอะไรมาคะ
เอาบะหมี่มาด้วย
ถูกต้องค่ะบะหมี่อะไรนะคะ
บะหมี่เกี๊ยวกิมกุยอืม
<laughs> นี่คือความน่ารักของน้องไฮจริงๆนะคะมาบ้านอิ่มสุข
ครับ
สุดท้ายนี้ฝากผลงานหน่อยค่ะ
ได้เลยครับก็มีช่องทางการติดตามโซเชียลมีเดียนะครับก็จะมี Twitter ไอ จี ครับแล้วก็ TikTok นะครับใช้ชื่อ ไฮ สามสิบหก underscore ครับเอช
อ่า
เอไอ ไอ สามหก underscore ครับ
อ่าตามให้กำลังใจน้องไฮของเรานะคะขอให้รวยๆเฮงๆดังๆขึ้นไปอีกนะคะ
ครับผม สาธุขอบคุณครับพี่ปอครับ
วันนี้ขอบคุณมากที่มาบ้านอิ่มสุขค่ะ
ครับ
และทั้งหมดนี้คือไอเดียสร้างสุขสร้างพลังชีวิตส่งตรงถึงบ้านท่านผู้ชม ทุกๆวันศุกร์ สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาทีทาง workpoint ช่อง
ยี่สิบสามครับ
วันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย ลุยต่อเลย
มองนานๆอ่า
ให้พี่ปิ๊กให้พี่ปิ๊กมาชิมด้วยค่ะ พี่ปิ๊กมาชิมด้วยอ่า
ขอขอบคุณบริษัทตราแม่ครัวจำกัด